ความในพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแต่เมื่อแรกทรงครองสิริราชสมบัติในขณะทรงเยาว์พระชันษา เมื่อพ่อได้รับราชสมบัติในเวลาอายุเพียง 15 ปีเท่านั้นตั้งใจประพฤติตามแบบอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในต้นพระบรมราชวงศ์ซึ่งได้ทรงประพฤติมาและอาศัยความอุตสาหะความพิจารณาเนืองนิดจึงได้มีความเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงเพียงนี้ ช่วงเวลา 42 ปีแห่งรัชสมัยสยามประเทศจึงก้าวสู่ความเป็นอารยะไปพร้อมกับนานาอารยประเทศด้วยพระปรีชาญาณ อาทิ การปฏิรูประเบียบบริหารราชการแผ่นดินเป็นระบบกระทรวงพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของบ้านเมืองด้วยวิทยาการสมัยใหม่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงดำเนินการด้วยพระปรีชาญาณอย่างค่อยเป็นค่อยไปเพื่อให้คนไทยสามารถปรับตัวและยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่ตามมาเช่นการเลิกทาส ที่นับว่าก้าวหน้าล้ำสมัยอย่างยิ่งคือการเสด็จพระราชดำเนินไปเจริญทางพระราชมัยตรีกับบรรดาประเทศมหาอำนาจในยุโรปทำให้สยามประเทศเป็นที่รู้จักในความมีอารยะที่ทัดเทียมกัน ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 สยามประเทศเจริญก้าวหน้ามั่นคงด้วยพระปรีชาญาณและพระประสบการณ์ที่ได้เสด็จไปทรงศึกษาในทวีปยุโรป ทรงส่งเสริมความรู้ด้านการปกครองด้วยการจำลองการบริหารการเลือกตั้งและสร้างเมืองจำลองประชาธิปไตยดุสิตธานี โปรดให้ตั้งกองลูกเสือเพื่อฝึกอบรมเด็กชายให้เป็นผู้มีระเบียบวินัยปลูกฝังความเสียสละความรักชาติ ที่สำคัญยิ่งคือการประกาศนำสยามเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่ 1 แก้ไขสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับประเทศมหาอำนาจเป็นผลสำเร็จทำให้ประเทศได้มีอธิปไตยโดยสมบูรณ์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรับราชสมบัติขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 7 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงสานต่อพระราชกิจในการปฏิรูปบ้านเมืองท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่ผันผวนภายหลังสงครามโลก ด้วยปัญหานานาประการได้นำไปสู่ความคิดในการปกครองแบบรัฐสภาดังที่เคยมีพระราชวินิจฉัยไว้ความว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงเล็งเห็นการภายหน้าอย่างชัดเจนและทราบการที่ล่วงไปแล้วเป็นอย่างดีได้ทรงจัดการเปลี่ยนแปลงวิธีการปกครองเป็นลำดับมาล้วนเหมาะสมกับเหตุการณ์และเหมาะกับเวลาไม่ช้าเกินไปไม่เร็วเกินไป พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาเสด็จไปพระราชทานรัฐธรรมนูญณพระที่นั่งอนันตสมาคมในวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2475 ข้าพเจ้ายินดีมากที่ได้กลับมาเยี่ยมเมืองไทยที่ข้าพเจ้ารักและคิดถึงอยู่เสมอขอขอบพระทัยและขอบใจท่านทั้งหลายที่ได้มาต้อนรับข้าพเจ้าและขอให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งงานพระราชพิธีและการเสด็จไปทรงเยี่ยมราษฎรเพื่อทอดพระเนตรชีวิตความเป็นอยู่การทำมาหากินทรงปราศัยต่อประชาชนอย่างใกล้ชิดด้วยความใส่พระราชหฤทัย พระราชานุกิจที่ทรงปฏิบัติทั้งปวงนี้พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทรงพระราชนิพนธ์ไว้และได้รับการสืบสานในรัชสมัยต่อมา เป็นระยะเวลากว่า2 ศตวรรษภายใต้พระมหากรุณาธิคุณใหญ่หลวงของพระบูรพมหากษัตริย์ที่ประทับอยู่เคียงข้างพสกนิกรเสมอมาทรงชี้นำทางที่เหมาะสมแก่อาณาประชาราษฎร์ให้ก้าวพ้นอุปสรรคนานับประการเป็นสยามอารยะแห่งกรุงรัตนโกสินทร์อย่างเต็มภาคภูมิ
พันธกิจอันยิ่งยงที่มั่นคงเพื่อพ้องไทย ปณิธานอันเกลือไกลเป็นหลักชัยของประชา